คุณกลัวหวัดไหม กลัวติดเชื้อไหม แล้วถ้าอาหารที่คุณบริโภคสามารถช่วยปกป้องคุณและลดอัตราการเสี่ยงต่อการเกิดไข้หวัด แล้วทำให้คุณหายเร็วขึ้น สนใจใช่ไหมคะ ไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ วริศราดาวันนะคะ หมอปอ วันนี้นะคะก็อยากจะมาแนะนำอาหารนะคะที่เราจะรับประทานแล้วทำให้ ลดภาวะ การติดเชื้อไข้หวัดหรือเชื้อโรคต่างๆได้นะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าอาหารที่เราสามารถที่จะเลือกรับประทานทุกวัน แล้วก็เน้นปริมาณมากขึ้นมาหน่อย แล้วปกป้องได้ สิ่งนั้นให้ธาตุอาหารอะไร นั่นก็คือธาตุอาหารสังกะสีค่ะ วันนี้หมอปอนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับธาตุสังกะสีอย่างแท้จริง เพราะว่าถ้าเราเพียงบริโภควันละ 15 มิลลิกรัมต่อวัน ก็สามารถทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคหวัด ห่างไกลแล้วก็โอกาสติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ ต้านเชื้อโควิดได้ ดีไหมคะ มาดูกันนะคะว่า อาหารเป็นยาเนี่ยมีจริงค่ะ และอาหารเป็นยาที่สามารถทำให้เราเนี่ย รู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วก็ ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงได้มีนะคะเนี่ยพืชผักผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเราหอมกระเทียมต่างๆเนี่ยเป็นอาหารแล้วก็เป็นยาได้หมด เสริมภูมิต้านทานได้หมด แต่วันนี้หมอขอนำเสนอธาตุอาหารสำคัญที่จำเป็นจริงๆค่ะ ก็คือธาตุสังกะสีนะคะ เราต้องรู้จักนะคะว่าธาตุสังกะสีมีในอาหารที่อยู่ใกล้ตัวเราวันนี้ยกตัวอย่างมา 10 อย่างค่ะ อย่างแรกคือตับ อย่างที่2คือนม 3คือไข่ แล้วก็เน้นไข่แดงนะคะ หอยนางรมค่ะ อันที่4 อันที่5คือข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะคะ เมล็ดทานตะวันนะคะ ผักใบเขียว มะม่วง สับปะรด แอปเปิ้ล ผักโขมนะคะ เมล็ดแตงโม ถั่วลิสง เห็ดนะคะ กลุ่มเหล่านี้เป็นธาตุอาหาร ที่สามารถให้ธาตุสังกะสีค่อนข้างเยอะ หมูเนื้อแดง เนื้อไก่ เนื้อปูอย่างนี้มีธาตุสังกะสีอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวหมอจะมาสรุปให้ฟังช่วงท้ายนะคะ ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยให้ธาตุสังกะสีในปริมาณเท่าไหร่ ถ้าบริโภค 100 กรัม หรือ 1 ขีดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนค่ะว่าถ้าร่างกายเราเนี่ยค่ะธาตุสังกะสีจะเกิดอะไรขึ้น ธาตุสังกะสีเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นมากค่ะสำหรับการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็เสริมภูมิต้านทานแล้วก็พัฒนาการเราได้ ก่อนอื่นเราหันกลับไปมองก่อนค่ะว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวจริงๆค่ะ และทำให้เราเนี่ยมีโอกาส เขาเรียกว่าโปรลองโควิดคืออาจจะมีการติดเชื้อซ้ำได้อีกในกรณีที่เชื้อดื้อยานะคะถ้าเราติดเชื้อซ้ำซ้อนความสูญเสียเกิดขึ้นแน่นอนค่ะหนึ่งก็คือท่านอาจจะต้องถูกกักตัวและไม่ได้ไปทำงานก็สูญเสียรายได้นะคะดีไหมถ้าเราหันกลับมาว่า จะโปรลองโควิดติดเชื้อซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3ก็ดี นะคะแต่ถ้าร่างกายเรา คือบ้านหลังเนี้ยแข็งแรงนะคะแล้วก็ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ เชื้อโรคจะกลายพันธุ์เข้ามากี่สายพันธุ์กี่แบบ เราสู้ได้ดีไหมคะ หมออยากฝากให้เป็นข้อคิดนะคะวันนี้อาหารที่อยู่ใกล้ตัวท่านหันไปมองข้างๆตัวนะคะว่ามื้อนี้ท่านทำอาหารที่เน้นธาตุสังกะสีหรือยังถ้าเน้นธาตุสังกะสีได้โอกาสที่ท่านจะเกิดหวัดเกิดไข้หรือเกิดการอักเสบต่างๆจะลดลงทันทีค่ะ นี่เป็นอีกทริคหนึ่ง ที่เกี่ยวกับสุขภาพและ สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ท่านต้อง ทำอาหารทานเอานะคะนี่ก็คืออยากฝากไว้ คราวนี้ก็หันกลับมาเรื่อง สิ่งที่จำเป็นก็คือถ้าร่างกายเราขาดธาตุสังกะสีเหมือนที่หมอบอกก็คือทำให้พัฒนาการเนี่ยช้าโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดจนถึง6ปีนะคะเด็กจะโตช้ามากทำให้ร่างกายแคระแกร็นได้นะคะภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันบกพร่องติดเชื้อง่ายแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือเหมือนโควิดเนี่ยถ้าจะเข้าสู่ร่างกายเราก็จะมีมือเป็นพาหะนะคะแล้วก็เข้าได้3ทางนะคะทางที่1คือทางตาทางที่2คือทางจมูกทางที่3คือทางปากเมื่อเข้ามาแล้ว เขาก็จะทำการ อยู่ในร่างกายเราช่องปากเราหรือทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะอยู่ที่4วันก่อนจะเคลื่อนลงสู่ปอดและทำลายเนื้อปอดของเราทำให้เกิดการติดเชื้อรุนแรงนะคะเราจะปกป้องร่างกายเราได้เสริมสร้างภูมิต้านทานได้ก็คือเราต้องทำร่างกายให้แข็งแรงค่ะก็คือทานอาหารให้เป็นยาพักผ่อนนอนหลับออกกำลังกายนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆต่อมานะคะก็คือถ้าขาดซิงค์เนี่ยก็คือสังกะสีนะคะร่างกายของเราก็จะมีภาวะที่เรียกว่าผมร่วงนะคะสมรรถภาพทางเพศลดลงนะคะโดยเฉพาะในเพศชายผมร่วงง่ายผมเปราะผมหักผมขาดง่ายนะคะเล็บเนี่ยเป็นจุดขาวๆเล็บฉีกขาดง่ายนะคะรากผมเนี่ยสั้นนะคะหวีแรงๆก็ขาดก็หลุดร่วงหมดแล้วนะคะผิวพรรณแห้งกร้านมีฝ้ามีกระเกิดขึ้นไม่มีความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็มีความเสื่อม แผลต่างๆที่เป็นหายช้าค่ะถ้าขาดธาตุสังกะสี ระบบย่อยอาหารผิดปกติเพราะว่าธาตุสังกะสีเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเผาผลาญสารอาหารระบบย่อยอาหารระบบการทำงานของตับอ่อนทำให้ควบคุมนะคะการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินลดลงนะคะถ้าตับอ่อนเสื่อม เยื่อบุอาหารย่อยอาหารผิดปกติบีบตัวผิดปกตินะคะเกิดภาวะท้องเสียหรือท้องอืดท้องเฟ้อง่ายนะคะ การมองเห็นผิดปกติแน่นอนค่ะเพราะว่า สิ่งสำคัญก็คือธาตุสังกะสีเนี่ยทำให้สายตาเรานะคะมองเห็นดีขึ้นชัดขึ้นน้ำในเยื่อหุ้มตานะคะหรือเยื่อบุอ่อนเนี่ยมีมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือการทำงานของสมองค่ะระบบสั่งการต่างๆเพราะว่าถ้าเรานะคะขาดธาตุสังกะสีเราจะคิดช้าเราจะทนทานต่อความเครียดลดลงนะคะแล้วเราก็จะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายทำให้ทำอะไรแบบไม่มีสตินะคะเหม่อลอยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความแปรปรวนนะคะของสิ่งต่างๆในร่างกายจากความไม่สมดุลนั่นเองนะคะคราวนี้มาดูประโยชน์นะคะประโยชน์ ของตัวธาตุสังกะสีนะคะต่อร่างกายจริงๆธาตุสังกะสีเนี่ยเป็นธาตุมหัศจรรย์ที่นอกจากจะเสริมสร้างภูมิต้านทานแล้วบำรุงแล้วนะคะยังช่วยรักษาร่างกายเราได้ด้วยค่ะ แสดงว่าเราขาดได้ไหมคะ ขาดไม่ได้นะคะเราจึงต้องทานอาหารให้สมดุลแล้วก็ให้เหมาะสมเพราะว่าธาตุสังกะสีมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโต การเผาผลาญสารอาหารการฟื้นฟูอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะทำให้โปรตีนในร่างกายเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะคะมีการสร้างคอลลาเจนนะคะฟื้นฟูความชุ่มชื้นของผิวนะคะแล้วก็ป้องกันความเสื่อมสภาพของผิวไม่ให้ผิวเหี่ยวเร็วนะคะไม่ให้ หมายถึงว่าสูญเสียน้ำเร็วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือชะลอวัยได้นะคะเกิดฝ้าเกิดกระลดลงนะคะ แล้วก็ยังมีความจำเป็นต่อพันธุกรรมเช่นกลุ่มการสร้าง DNA หรือยีนนะคะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะซิงค์ของเอนไซม์ SOD นะคะเอนไซม์ SOD เนี่ย จริงๆแล้วก็คือเอนไซม์ที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้เกิดการเผาผลาญและใช้พลังงานภายในเซลล์นะคะ ซึ่งร่างกายเรามีตั้งแต่แรกเกิดและมันค่อยๆลดลงลดลงลดลงตามอายุของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะและกลุ่มนี้เนี่ยก็คือกลุ่มที่ ทำให้เราเนี่ยปกป้องตัวเองจากเชื้อไวรัสเชื้อโรคต่างๆได้เพราะว่าพอมีสารพิษสาร เชื้อโรคแปลกปลอมเข้ามากลุ่มของ Zinc ก็จะกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ SOD ตัวนี้ให้เกิดกลไกการป้องกันตนเองได้นะคะและตอนนี้วงการแพทย์ก็หันมาสนใจโดยเฉพาะวงการของความงามนะคะเขาสนใจมากเพราะว่า SOD เนี่ยจะทำให้ผิวพรรณเนี่ย ลื่นขาวเนียนสวยนะคะแล้วก็ ลด เขาเรียกว่าความเสื่อมของร่างกายได้ดีมากขึ้นนะคะเหมือนสายตาเนี่ยก็จะทนทานต่อแสง ในโดยเฉพาะกลางคืนได้ดีขึ้นถ้าได้ทานกลุ่มฮอร์โมนนะคะหรือเอนไซม์ของ SOD ประกอบร่วมกันนะคะแล้วก็ลดรอยตีนกาแล้วก็ปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB ได้หมดทำให้เกิดฝ้ากระลดลงนะคะ พวกกลุ่มภูมิแพ้กลุ่มมะเร็งพาร์กินสันเนี่ยนะคะก็คือ จะลดลงเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นความเสื่อมนะคะ ถ้าร่างกายเสื่อมภูมิแพ้ก็อาจจะเกิดนะคะโรคเกี่ยวกับมะเร็งก็จะเกิดนะคะแล้วก็เกี่ยวกับสมองพาร์กินสันก็เกิดได้นะคะ และกลุ่มของความสวยงามอีกเรื่องหนึ่งก็คือผิวพรรณสิวนะคะเขาก็ช่วยคืนความสมดุลนะคะให้กับร่างกายลดความเสื่อมได้นะคะทำให้ แก่ชราช้าลงนั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มนี้นะคะก็ยังไป ช่วยควบคุมนะคะให้เยื่อบุต่างๆสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นแต่คราวนี้หันกลับมาดูที่สังกะสีอีกค่ะสังกะสีเนี่ยถ้าเรารับประทานอย่างสมดุลนะคะในปริมาณอย่างน้อย15มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยก็จะ ทำให้ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้นโดยเฉพาะตับอ่อน เพราะว่าตับอ่อนเนี่ยมีหน้าที่หลั่งฮอร์โมนอินซูลินเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคนไข้เบาหวานที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะตับอ่อนเสื่อมหน้าที่นะคะเลยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะกลุ่มสังกะสีเนี่ยช่วยต้านการอักเสบได้นะคะทำให้ จะเป็นแผลก็ดีจะเกิดการอักเสบภายในร่างกายในปอดในข้อ ในอวัยวะส่วนไหนก็ดีเกิดการหายเร็วนะคะแล้วก็ลดการอักเสบทำให้ระยะเวลาการเจ็บป่วยลดลงนะคะเหมือนดวงตาเนี่ยถ้าได้รับสังกะสีอย่างเพียงพอนะคะดวงตาก็จะมีความชุ่มชื้นเกิดขึ้นโอกาสจะเกิดต้อต่างๆในตาเนี่ยก็ลดลงนะคะ ช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศให้ผู้ชายแล้วก็ป้องกันอาการเป็นหมันได้นะคะรักษาภาวะมีบุตรยากได้แล้วก็ปกป้องการเกิดภาวะมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็โรคเกี่ยวกับต่อมลูกหมากในท่านสุภาพบุรุษได้นะคะ ช่วยควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อตามร่างกายนะคะทำให้ร่างกายไม่หดเกร็งหรือเป็นตะคริวนะคะจุดนี้ก็คือข้อดีของสังกะสีนะคะ เป็นไงคะฟังกันมาแล้วสังกะสีดีไหม ตบมือรัวๆนะคะก็คือดีมากนะคะสังกะสีเนี่ยเป็นธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเราได้ และที่สำคัญก็คือทำให้เราสวยใสขึ้น แสดงว่าเราบริโภคอาหารแต่ละวันเนี่ยเราเน้นสังกะสี ดีไหมคะ ก็ดีค่ะแต่อย่าเกิน15มิลลิกรัมต่อวัน นะคะแล้วก็การรักษาผมเล็บกระดูกและฟันผิวพรรณความชุ่มชื้นของร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสวยใสแล้วก็มั่นใจมากขึ้นถ้าสังกะสีนะคะจึงทำให้เราเนี่ยเป็นหงอกช้าลงนะคะผมไม่ขาดหลุดร่วงง่ายนะคะเป็นแผลก็หายเร็วเป็นสิวก็หายเร็วรอยดำคล้ำจากสิวก็จางลงเร็วนะคะแล้วก็ช่วยเสริมฮอร์โมนเพศชายช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิได้ กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยดีมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวเองนะคะหมอก็เลยอยากบอกว่า สังกะสี อยู่ใกล้ๆเหมือนอยู่ปลายจมูกนะคะแต่บริโภคอ่ะบริโภคให้เป็นนะคะแล้วหมอ เกริ่นไว้เมื่อกี้ตอนต้นรายการว่าเดี๋ยวหมอจะสรุปให้ฟังว่าถ้าสมมุติเราต้องบริโภค100กรัมนะคะเราจะได้สารอาหารจากการบริโภคอาหารนั้นๆน่ะได้สังกะสีเท่าไหร่นะคะเช่นตับเนี่ยจะให้ธาตุสังกะสีประมาณ 4-7 มิลลิกรัมนะคะขึ้นอยู่กับประเภทของตับนะคะ และถั่วลิสงก็จะให้อยู่ประมาณ 3.27 มิลลิกรัมนะคะ ไก่จะมีธาตุสังกะสีประมาณ 3.09 เนื้อปูจะมีธาตุสังกะสีอยู่ประมาณ 2.8 นะคะ แล้วก็เนื้อหมูเนื้อแดงนะคะก็จะมีประมาณ 6.72 นะคะไข่แดงประมาณ 4.93 หอยนางรมเยอะสุดค่ะ 75 มิลลิกรัมนะคะ เมล็ดแตงโมประมาณ10 มิลลิกรัมนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะแล้วก็เหมือนถั่วลิสงเนี่ยก็จะประมาณ 3.27 มิลลิกรัมนะคะเห็ดเนี่ยประมาณ 7.66 เห็ดหลายๆประเภทนะคะ ข้าวกล้องข้าวซ้อมมือเนี่ย 2.02 ไข่แดงที่กล่าวนมที่กล่าวเนี่ยก็คือมีธาตุสังกะสีอยู่หมดนะคะแต่ว่าปริมาณมิลลิกรัมเนี่ยไม่เท่ากันนะคะสรุปว่า เลือกบริโภคนะคะแล้วร่างกายคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เหมือนที่หมอบอกโควิดเนี่ยเราป้องกันได้ตอนนี้เราก็มีการใส่แมสถูกไหมคะปิดจมูกเพื่อปกป้องทาง ส่วนสำคัญที่จะเข้ามานะคะก็คือทางปาก มือเราเนี่ยต้องสะอาดล้างบ่อยๆนะคะการดื่มน้ำค่ะทำให้ระบบเยื่อบุเราชุ่มชื้นอยู่เสมอไม่ขาดน้ำอย่างน้อยวันละ 10-12 แก้วจำให้ดีนะคะ 10-12 แก้วต่อวันเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นมวลประกอบอยู่ในร่างกายถึง 70% นะคะแล้วปกป้องเราจาก โรคภัยต่างๆได้ ถ้าสังกะสี สามารถทานคู่กันกับวิตามินซีได้พรุ่งนี้เรามาฟังเรื่องวิตามินซีกันนะคะ EP 3 เป็นวิตามินซีนะคะถ้าคิดว่า สารอาหารต่างๆเนี่ยมีประโยชน์ใช่ค่ะแต่ห้ามบริโภคเกินนะคะ บริโภคให้พอเหมาะพอควรจะสามารถเสริมภูมิต้านทานและปกป้องเราจากโรคภัยไข้เจ็บจากเชื้อโรคได้ นะคะ แต่สิ่งสำคัญน่ะท่านต้องทำความเข้าใจแล้วก็เปิดใจเรียนรู้สิ่งต่างๆไปด้วยกันถ้าท่านคิดว่า วิดีโอนี้ดีนะคะกดไลค์นะคะให้หมอหน่อยถ้าคิดว่าใช่กดแชร์นะคะให้เพื่อนๆรู้เป็นสะพานบุญช่วยหมอหน่อยนะคะเพราะตัวหมอเองหมอก็เป็นมือใหม่นะคะหัดพูดหัดบรรยายนะคะก็เลยฝากไว้นะคะว่า เรามาเจอกันคลิปต่อไปเรื่องวิตามินซีค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ